โอเคครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ของคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่มที่หนึ่งนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเนื้อหาการคูณเศษส่วนนะครับ หลักการก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเอาเศษคูณเศษนะครับ เรียกง่ายๆ ตัวเศษคูณตัวเศษ ส่วนด้วยตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ นะแล้วก็ไปจัดรูปทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าทำได้นะ มาวิธีทำข้อที่หนึ่งเลย เศษสองส่วนเจ็ดคูณเศษสามส่วนห้า อ่าก็จัดรูปเอาสองมาคูณกับสาม ส่วนยาวๆเลยขีดมายาวๆเลยนะครับ ส่วนด้วยเศษเจ็ดคูณด้วยห้านะอย่างที่บอกเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน สอง สามเป็นหก เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า แค่นี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ฮะ แค่นี้เหรอ อ่ะ แต่เราเช็คก่อนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง อืม มา เลขอะไรหารได้ทั้งหกทั้งสามสิบห้า ดูสามสิบห้าต้องหารเจ็ดใช่ไหม สามสิบห้าเกิดจากเจ็ดคูณห้า หกหารด้วยเจ็ดได้ไหม ไม่ได้ หารด้วยห้าก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำละ เราก็ตอบเลยนะครับ ถ้ามันหารไม่ได้ก็ตอบเลยต่อไปเศษสามส่วนสิบคูณด้วยเศษสามส่วนสิบ อืม มาลองทำแบบข้อแรกดูสิอ่ะทีนี้จำครั้งที่แล้วได้ไหมครับ ให้เราจับคู่ตัดทอน เอาตัวเศษตัวหนึ่งเนี่ยจับคู่กับตัวส่วนตัวหนึ่ง อ่ะสมมุติสิบจับคู่กับสาม แม่อะไรหารได้ทั้งสิบทั้งสามมีไหมไม่มี ถ้าไม่มีก็คูณเลย เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ สาม สามเป็นเก้า สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย ก็จบ เพราะว่าถ้าจับคู่ไม่ได้ก็แสดงว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ เราก็ตอบเลย ฮะ ง่ายแค่นี้เลยเหรอ ใช่ ถ้ามันไม่ต้องทำเศษส่วนอย่างต่ำมันจะง่ายทุกข้อเลยนะครับ มาดูที่ข้อสามสิ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือเปล่า ต้องทำไหมเอ่ย มา เศษห้าส่วนเจ็ดคูณกับเศษสองส่วนเก้า อ่ะทีนี้ เจ็ดจับคู่อะไรได้ อืม แม่ไหนหารได้ทั้งเจ็ดทั้งห้ามีไหม ไม่มี ทั้งเจ็ดและสองอ่ะก็ไม่มีต่อไปเก้าอ่ะเก้ากับห้าได้ไหม ไม่ได้ สองกับเก้าได้ไหม ก็ไม่ได้แสดงว่าไม่ได้เลยก็คูณเลยนะครับสองห้าเป็นสิบ เจ็ดเก้าเป็น หกสิบสามนะครับแล้วก็ตอบเลยถ้ามันไม่ได้อ้าวสามข้อแรกทำไมง่ายจัง นะครับ ตอบเศษสิบส่วน หกสิบสาม โอเคมาต่อที่ข้อสี่เลยนะครับ เศษสามส่วนแปด คูณด้วยเศษสิบสองส่วนสิบห้า มา เศษสามส่วนแปดเนี่ย นะครับ อืม อ่ะลองจับคู่ดู มาเริ่มจากแปดก่อนแปดกับสามได้ไหม ไม่น่าได้ แปดกับสิบสองได้ไหมเอ่ย เอ้ยอันนี้เหมือนจะได้ แม่อะไรมีทั้งแปดทั้งสิบสอง อ่ะมันจะมีอยู่สองแม่นะครับ มีแม่สอง แล้วก็แม่สี่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกอันมากนะครับเลือกอันมากถ้าเรานึกออกนะ แต่ถ้านึกไม่ออกก็เลือกอันน้อยก็ไม่เป็นไรแต่มันจะทำหลายรอบหน่อย อ่ะแม่สี่ เอาสิบสองหารด้วยสี่แล้วก็เอาแปดหารด้วยสี่ สี่อะไรเป็นสิบสอง สี่สามแปด หารด้วยสี่ สี่อะไรเป็นแปด สี่สองเพราะฉะนั้นตัดเลยเป็นสามเป็นสองอย่างนี้นะครับ อ่ะแล้วลอกไปบรรทัดใหม่ เศษสามส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนสิบห้า อ่า ขีดยาวๆเลยนะครับตรงนี้ อืม อ่ะทีนี้มาลองจับคู่ใหม่อีกครั้งหนึ่ง สองจับกับสามได้ไหมมีอะไรหารได้ ไม่มี สิบห้าจับกับสามได้ไหม อ่ะอันนี้ได้ ก็คือแม่สามนะครับ สามหนึ่งเป็นสาม สามอะไรสิบห้า สามห้านะครับ อืม อ่ะลอกบรรทัดใหม่เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนห้า อ่ะ น่าจะ มีอะไรจับได้อีกไหม ไม่น่ามีละ ก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลยนะครับ สามคูณหนึ่งเป็นสาม ห้าคูณสองเป็นสิบนะครับ ก็เป็นคำตอบ ถ้ามันตัดไม่ได้ก็คูณ มันก็จะเสร็จเลย นะผ่านไปแล้วสี่ข้อ เข้าสู่ข้อที่ห้า เศษห้าส่วนสิบสี่ คูณกับเศษเจ็ดส่วนยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าคูณเจ็ด ส่วน สิบสี่คูณยี่สิบห้านะครับ น่า อ่ะลองจับคู่สิ สิบสี่น่าจะจับคู่กับอะไร น่าจะเจ็ดเนาะ ก็แม่เจ็ด นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดอะไรสิบสี่ เจ็ดสอง มา ก็จะเป็นเศษห้าส่วนสอง คูณกับเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้า แบบนี้ อ่า และยี่สิบห้าน่าจะจับคู่กับอะไรได้ กับเลขห้าเนาะ แม่ห้านะครับ ห้าอะไรเป็นห้า ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าห้ายี่สิบห้า นะครับ อ่า แล้วก็เขียนเลย เศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับเศษหนึ่งส่วนห้า ขีดยาวๆเลยนะครับ หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง สองคูณห้าเป็นสิบนะ ก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ ตอบเศษหนึ่งส่วนสิบ อืม ยังง่ายอยู่ ต่อไปไปดูข้อหก ลอกโจทย์มา เศษหกส่วนสิบแปด คูณเศษเก้าส่วนสิบ เศษหกส่วนสิบแปด คูณด้วยเก้า ยาวๆ ส่วนสิบนะครับ มา สิบแปดจับคู่กับอะไรได้ เอาเลขเก้าแล้วกันนะครับ เอาแบบเฉียงๆนะ ก็แม่เก้าเนาะ จริงๆแม่สามก็ได้ แต่เอาแม่เก้าดีกว่า เก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด อ่ะสองจับกับอะไรได้ สองจับกับหกได้นะครับ แม่สอง สองแล้วเป็นหก สองสาม อันนี้สองหนึ่งเนาะ มา ก็จะเป็นเศษสามส่วนหนึ่งคูณกับเศษหนึ่งส่วนสิบ เหลือแค่เลขสามกับเลขสิบจับคู่กันได้ไหม มีแม่อะไรหารได้ ไม่มีละ ก็คูณเลยสามคูณหนึ่งเป็นสาม หนึ่งคูณสิบก็เป็นสิบ ก็ตอบ เศษสามส่วนสิบนะครับ แบบนี้ อ่า โอเค ต่อไปข้อเจ็ด เศษเก้าส่วนสามสิบคูณกับเศษหกส่วนสิบสี่นะครับ อืม อ่ะ อันนี้ก็จะเริ่มต้องคิดเยอะว่าอะไรจับคู่กันได้นะครับ อืม อ่ะ สามสิบ น่าจะจับคู่กับอะไรได้ อืม หกไหม น่าจะพอดีนะครับ แม่หกเนาะ หกหนึ่งเป็นหก หกอะไรสามสิบ หกห้าสามสิบ เศษเก้าส่วนห้าคูณกับเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ อ่ะ ห้าจับกับเก้าได้ไหม เลขหนึ่งไม่ต้องมาจับมันนะครับ มันจับกับอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ได้ สิบสี่จับกับเก้าได้ไหม ก็ไม่ได้อีก อ้าว แสดงว่าได้แค่นี้ เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า ห้าคูณสิบสี่เป็นเท่าไหร่ ห้าสี่ยี่สิบ ใส่ศูนย์ ทดสอง ห้าหนึ่งเป็นห้า ทดสองเป็นเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำละ โอ้ ขนาดต่ำยังมีเลขเจ็ดสิบ อ่า มันต่ำแล้วนะครับ อืม ต่อไปข้อที่แปด ห้าสิบหกส่วนสิบหกคูณเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ด มา ห้าสิบหกส่วนสิบหกคูณด้วยเศษหกส่วนยี่สิบเอ็ด เท่ากับ ห้าสิบหกคูณหก สิบหกคูณยี่สิบเอ็ด อ่ะ อะไรจับคู่กันได้ อันนี้ได้ไหม แม่อะไรเอ่ยสิบหกกับหกเนี่ย แม่ สองเนาะ อืม สองอะไรเป็นหก สองสาม แล้วก็สองแปด นะครับ อ่าก็เป็นห้าสิบหกส่วน แปด คูณด้วยเศษสามส่วนยี่สิบเอ็ด แบบนี้ อ่ะอะไรจับคู่กันได้อีก อันนี้กับอันนี้ได้ไหม แปดและห้าสิบหก แม่แปดเนาะ อ่าอันล่างกับอันบนนะครับ แปดเจ็ดห้าสิบหกแปดหนึ่งเป็นแปดก็ได้เศษเจ็ดส่วนหนึ่ง คูณเศษสาม ส่วนยี่สิบเอ็ด อืม อะไรจับคู่ได้อีกฮะทำสองรอบแล้วยังจับได้อีกเหรอ ใช่มันยังจับได้อีกนะครับ นี่อันนี้จับได้ แม่เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด นะ ข้อนี้ยาวมาก เศษหนึ่งส่วนหนึ่งกับเศษสามส่วนสาม ก็ยังจับได้อีกนะอ่าถ้าตัวเศษกับตัวส่วนเลขเดียวกัน ก็ใช้แม่นั้นเลยนะครับแม่สาม สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนหนึ่งส่วน เศษหนึ่งส่วนหนึ่งคูณกันจะได้หนึ่ง อ่าข้อนี้ยาวหน่อย เห็นไหมบางครั้งมันจะจับได้หลายรอบนะครับ ถ้าเราใช้แม่น้อยเกินไป ข้อนี้ใช้แม่สองไปมันก็เลย มีหลายบรรทัดนะครับ อืม เป็นกรณีศึกษานะ ถ้าเราใช้แม่ไม่ถูกเพราะข้อนี้มันจะมีแม่ที่มากกว่าสองอยู่ แต่ว่าทำแบบนี้มันจะได้เข้าใจนะครับโอเคเนาะ อ่ะต่อไปข้อที่เก้า เศษแปดส่วนสิบ คูณกับเศษยี่สิบส่วนสิบสอง อืม มองผ่านๆเนี่ยน่าจะมองออกละ ว่าอันไหนน่าจะจับคู่กันได้นะครับ อืมทำมาตั้งหลายข้อละตั้งแปดข้อละ สิบกับยี่สิบเนาะ แม่อะไร แม่สิบนะครับ สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบ โอเค ก็จะได้แปดคูณสอง ส่วนด้วยหนึ่งคูณสิบสองอ่ะอะไรจับคู่กันได้ สองกับสิบสองแล้วกัน แม่สอง นะครับ สอง หนึ่ง สอง สองอะไรสิบสอง สอง หก ต่อไปเศษแปดส่วนหนึ่งคูณกับเศษหนึ่งส่วนหก อ่ะ มันยังจับได้นะเนี่ย นี่ แปดกับหกแม่อะไรเป็นเลขคู่ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ย แม่สองได้แน่ๆนะครับ สอง สี่เป็นแปด สองอะไรเป็นหก สอง สาม เป็นหก สี่ หนึ่ง สี่ เอาไปบรรทัดนู้นดีกว่า เศษสี่ส่วนหนึ่งคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม อ่ะสี่กับสามจับกันได้ไหม ไม่น่าได้ละก็คูณเลยเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน อ่ะข้อนี้เป็นเศษเกินนะครับ ถ้าเป็นเศษเกินทำไงนะ ให้นำมาหารกัน สามอะไรไม่เกินสี่ สามหนึ่งเป็นสาม ลบกันเหลือหนึ่ง อ่ะก็จะได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ก็เป็นคำตอบละ อย่าลืมนะครับถ้าเป็นเศษเกิน ต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละด้วย หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสาม ตรงนี้ นะครับไปข้อที่สิบอืมเห็นเลขแล้ว พอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่าใช้แม่อะไร เศษสิบเอ็ดส่วนสามสิบสาม คูณกับเศษสิบห้าส่วนยี่สิบห้า นะครับสิบเอ็ดคูณสิบห้า สามสิบสามคูณยี่สิบห้า อ่ะ ดูจากเลขที่เบิ้ลน่ะ แม่สิบเอ็ดได้แน่ๆนะครับสองตัวนี้ สิบเอ็ด หนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สาม สามสิบสามอ่าตัวเศษจับตัวส่วนนะครับ หนึ่งคูณสิบห้า สามคูณยี่สิบห้า อ่ะทีนี้มันมีห้ากับห้าเนาะ ถ้าเอาอะไรจับคู่กันได้เอา ห้า ก่อน ลงท้ายด้วยห้าก็แม่ห้าได้ แม่ห้า ห้าสามสิบห้า ห้าห้ายี่สิบห้า ได้หนึ่งคูณสาม ส่วนสามคูณห้าอ่ะอย่างที่บอกถ้าตัวส่วนกับตัวเศษมีเลขเดียวกัน เราใช้แม่นั้นตัดได้ นั้นหนึ่ง หนึ่งนะครับ ลอกมาบรรทัดใหม่เลยนะครับหนึ่งคูณหนึ่งส่วน เศษหนึ่งคูณ ห้า อ่าอันนี้มีแต่เลขหนึ่งแล้วเราก็คูณไปเลย เป็นเศษส่วนแท้แล้วก็ตอบนะครับ ตอบเศษหนึ่งส่วนห้า มา โอเคนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้อต่อไปข้อที่สิบเอ็ดนะครับ วิธีทำ เหลืออีกสองข้อละนะข้อนี้อาจจะดูยากนิดหนึ่ง มา เศษสิบสองคูณ ส่วนเก้านะครับ คูณยี่สิบแปดส่วนยี่สิบเอ็ด อืม ถ้ากับเศษสิบสองคูณยี่สิบแปด ทั้งหมดส่วนด้วยเก้าคูณยี่สิบเอ็ด อ่ะ เก้าน่าจะจับกับอะไรได้ ในนี้ เก้า จับกับสิบสองได้ไหม ถ้าจับได้แม่อะไร แม่สามนะครับ สามอะไรสิบสอง สามสี่ สามอะไรเป็นเก้า สามสาม อ่ะ ลองบรรทัดใหม่ก่อน เศษสี่ส่วนสาม คูณเศษยี่สิบแปดส่วนยี่สิบเอ็ด เศษสี่ส่วนสาม คูณยี่สิบแปดส่วนยี่สิบเอ็ด นะครับ แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ ยี่สิบแปดกับยี่สิบเอ็ด แม่อะไรหารได้ แม่เจ็ดเนาะ เจ็ดอะไรยี่สิบแปด เจ็ดสี่ เจ็ดอะไรยี่สิบเอ็ด เจ็ดสามนะครับ มา เพราะฉะนั้นได้เศษสี่ส่วนสามคูณกับเศษสี่ ส่วนสามนะครับ อ่ะ สามจับกับสี่ได้ไหม ถ้าเลขใกล้กันนะมันจะจับกันไม่ได้ครับ ถ้าห่างกันแค่หนึ่งเนี่ย มันจะมักจะจับกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นคูณเลย สี่คูณสี่ สิบหก สามคูณสามเป็นเก้า อ่ะ อันนี้เป็นเศษเกิน สิบหกหารด้วยเก้า เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปด ก็จะเกินอีก ก็แค่หนึ่ง สิบหกลบเก้าเหลือเจ็ดนะครับ อืม เพราะฉะนั้นได้หนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า ก็เป็นคำตอบ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนเก้า โอเค ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ มา จะยากไหมเอ่ย ไม่มีอะไรยาก อืม ข้อนี้เหมือนจะง่ายกว่าข้อที่แล้วอีก เศษสิบแปดส่วนห้า คูณกับเศษสิบส่วนยี่สิบสี่ สิบแปด คูณสิบ ส่วนด้วยเศษห้า คูณยี่สิบสี่ อ่ะห้าจับกับสิบได้แน่แม่ห้าอันนี้ไม่ยาก ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบนะครับ อ่า สิบแปด สอง ส่วนด้วยหนึ่ง คูณยี่สิบสี่ อืมยี่สิบสี่จับอะไรได้ ยี่สิบสี่จับกับสองแล้วกัน สองหนึ่งสอง สองและยี่สิบสี่ สองสิบสองเนาะ ก็จะเป็น สิบแปดคูณหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งคูณสิบสอง สิบแปดกับสิบสอง มีแม่ไหนหารได้ไหมครับ แม่ มันมีแม่สองอ่ะมันมีแม่มากกว่านี้นะครับ ถ้าเราใช้แม่สองมันจะต้องเขียนหลายบรรทัดนะครับอ่ะลองคิดซิมีแม่ ที่มากกว่าแม่สอง แม่หกเนาะอ่ะหกอะไรสิบแปด หกสามหกอะไรสิบสอง หกสองนะครับ อ่ะก็จะเป็นสามคูณหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งคูณสองอ่ะสามกับสองเลขห่างกันแค่ตัวเดียวจับไม่ได้แน่ๆสามหนึ่งเป็นสาม สองหนึ่งเป็นสอง เป็นเศษเกินนะครับทำให้เป็นจำนวนคละ สองอะไรไม่เกินสาม สองหนึ่งเป็นสองลบกันเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ อืม ก็จบนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ แบบฝึกหัดวันนี้ อ่าถ้ามันจะคล้ายๆกับครั้งที่แล้วนะครับก็คือจับคู่ตัดทอนให้เรียบร้อย อ่าจับคู่ตัดทอนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราตัดทอนหมดแล้วมันก็จะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอง เราก็ตอบได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ